เรามาดูกันที่ทางด้านประเด็นของศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งได้ อนุญาตนะครับให้ขยายเวลายื่นคำชี้แจงไปอีก 15 วันครับตามที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้ร้องขอกับกรณีการแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิล เปลี่ยนศรีนะครับโดยจะให้เข้าชี้แจงในวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ครับ วันนี้ที่ประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาคำร้องขอขยายเวลาในการยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาในคำร้องที่นายไพบูลย์นิติตะวันสวแบบสรรหาขอให้ศาลพิจารณาสถานภาพความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสิ้นสุดลงจากกรณีที่แต่งตั้งโยกย้ายนายถวิล เปลี่ยนศรีอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นได้ขอขยายเวลาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาออกไปอีก 15 วัน โดยศาลพิจารณาแล้วนะครับอนุญาตให้ผู้ถูกร้องขยายเวลายื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาเพิ่มเติม โดยให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาเพิ่มเติมภายในวันที่ 2 พฤษภาคม 2557 และให้มีการไต่สวนพยานบุคคล ประกอบด้วยนายไพบูลย์นิติตะวันสวแบบสรรหานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีและนายถวิล เปลี่ยนศรีอดีตเลขาธิการสมช.ในวันที่ 6 พฤษภาคม 2557 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญถนนแจ้งวัฒนะ ซึ่งให้ยื่นบันทึกถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงหรือความเห็นเป็นหนังสือและเอกสารที่เกี่ยวข้องภายในวันที่ 29 เมษายนนี้ ส่วนกรณีที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญไต่สวนพยานบุคคลประกอบด้วยพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงและพลตำรวจเอกอาชิรวิทย์สุพรรณเภสัชศาลมีคำสั่งไม่ไต่สวนพยานบุคคลดังกล่าว ทั้งนี้มีการประเมินว่าการวินิจฉัยคดีการโยกย้ายนายถวิลจะออกมาใน 5 แนวทาง ประกอบด้วย 1. นางสาวยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีวินิจฉัยขออภัยครับโดยไม่วินิจฉัยในประเด็นอื่นๆ 2. นางสาวยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีรักษาการต่อ 3. นางสาวยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีที่มีส่วนร่วมในการประชุมโยกย้ายต้องพ้นจากตำแหน่ง 4. นางสาวยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีทั้งคณะพ้นจากตำแหน่ง และ 5. นางสาวยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีทั้งคณะพ้นจากตำแหน่งและให้วุฒิสภาทำหน้าที่เลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ทดแทน เป็นที่น่าตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการอนุญาตของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้สอดคล้องที่นายคำนูณสิทธิสมานวุฒิสภาสังกัดกลุ่ม 40 สว ได้โพสต์ Facebook ระบุว่า ในวันที่ 7 พฤษภาคม 2557 ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยในคดีสำคัญซึ่งห้วงเวลาดังกล่าวสอดคล้องกันเป็นอย่างมากครับ